สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งข้าวคือเก่าพี่น้อง มาเลาะเบิ่งข้าวนะครับ ฉีดยาไว้ ฉีดปุ๋ยไว้แล้วนะครับ อันนี้ปุ๋ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ นี่ก็สิเตรียมฉีดครับ สิเปรียบเทียบให้เบิ่งระหว่างตัวที่ฉีดแล้วกับตัวที่ยังบ่ฉีดนะครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง หลังจากที่ก่อนที่ฉีดนะครับ ก่อนที่ฉีดเนี่ย ข้าวเนี่ยเหลืองนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ มาเบิ่งพี่น้อง นี่นะครับ หลังจากที่ฉีดไปได้ประมาณ 6-7 มื้อนะครับ เขียวนะครับ ข้าวเขียวขึ้นหลายเลยล่ะ แตกต่างกันเลยนะครับ เดี๋ยว เนี่ย สองไฮ่เนี่ยผมฉีดแล้วนะครับ ฉีดไปประมาณ 6-7 วันนะครับ แล้วบัดนี้มาเบิ่งตัวยังบ่ฉีดพี่น้อง สังเกตได้เลยนะครับ อันนี้ข้าวขึ้น โอ้ ยาวแล้วครับ สิเคิ่งศอกแล้ว ถือว่าเห็นผลอยู่นะครับ มาเบิ่งตัวยังบ่ฉีดครับ เนี่ย ตัวยังบ่ฉีดพี่น้อง ข้าวยังบ่ขึ้นครับ เห็นปะ ต่างกันนี่ครับ นะ ตัวนี้เขียวเลยครับเนี่ย ข้างหลังผมนี่เขียวครับ ข้าวก็ยาวแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังบ่ฉีดนี่ยังเหลืองอยู่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาเลาะฉีดตัวที่เฮายังบ่ได้ฉีดนะครับ มื้อนี้ก็เปลี่ยนสูตรนะครับ ผมเอา อันนี้บ่ได้ค่าโฆษณาเด้ครับ แต่ว่าเอามาแนะนำนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ ไอ้ตัวฉีดก่อนหน้านี้เนี่ย ผมเอาแต่เคพัดนะครับ ปุ๋ยอันน้ำเคพัดนะครับ มาผสมประมาณ 20 ซีซีต่อน้ำ 16 ลิตรครับ ผมใส่ตัวมันเขียวๆ นะ แต่มื้อนี้ผมเอาฟาสโกผสมกับเคพัดนะครับ ผมฉีดแปลงนี่แหละ ตัวมันเหลืองนี่ เดี๋ยวอีกจัก 5-6 มื้อจั่งค่อยมาเบิ่งนะครับ ปริมาณผสมผมผสมค่อนข้างที่จะหนานะครับมื้อนี้ ใส่อัน เคพัดก็อยู่ประมาณเกือบ 30 ซีซีครับ แล้วก็เอาผสมกับ fast go อีก 30 ซีซีครับ แล้วมาถ้าเบิ่งข้อแตกต่างนะครับ อันนี้ขออนุญาตฉีดพ่นปุ๋ยนะครับ แล้วจั่งใดก็ฝากกดติดตามกันเด้อครับพี่น้อง เนี่ย อันนี้ฉีดไปแล้วนะครับ ฉีดแล้วก็ลกหญ้านะครับ เพราะว่าหญ้าเป็นหญ้าขี้อ้นเนาะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวอีกจักพุ้นละครับ ประมาณวันศุกร์ เดี๋ยวผมสิลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่ามันสิมีผลตอบรับจั่งใดนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขออนุญาตพ่นปุ๋ยพี่น้อง แดดฮ้อนๆ